โอ้โอ้โอ้ ทางจะโค้งแต่ ทางจะโค้งแล้วอ่ะ ฮอดแล้วบัด นี้ เดินทางเลย
โอ้คุณบอก
เดินทางเข้าหน้าบัด
ห้วยเลย
ไม่ได้ บอก
เราไม่เคยมาแต่เนาะ
สวย เออเลยไม่ทันเราเคยมาที่แม่มาแล้วของ
มาก็ได้มา
เออ ไม่ทันเราเคยถ่าย เขาอะเขาดับแล้วบอกเขาบ้าน
ว่าเนาะ
มีบ้าน
รู้ที่จะว่า
เออ
ไม่ได้ดับ
หาญาเนาะว่านคือจังหวะกับมีญาเนาะ โอ้โห บรรยากาศดีแฮงว่ะ
อยู่ได้น้ำหมูจ้าอยู่ได้เขาได้ไงเงิน อยู่น้ำหนาได้
ฮอดนาป้าบูแล้ว อากาศดีแฮงมื้อนี้ ลมเย็น นี่เขา ว่านเขาแล้วละใหญ่ละ ส่วนมากทางนี้เขานิยมว่านเขาเอา แต่ถ้าว่านไม่ถือจังหวะมันก็หญ้าเกิดหลาย ถ้าว่านถือจังหวะก็ไม่ค่อยมีหญ้า นี่นาป้าบูน ภูเขาอ้อมเลย กว่าสิเฮามาฮอดนา ไกลเติบ โอ้ป้าบูย่างไปผู้เดียวละเพิ่นบ่เคยย่างไปนำ ไปเบิ่งน้ำนา เย็นจัง อู้ย่างฮอดเร็ว ฮอดแล้วฟู นี่น้าเล็กไทย แม่เสียบอับลง ซอยกัน แม่เสียบคาหญ้าคนน้อยก็เลยเฮอน้าเล็กไทยเฮอ โอ้ป้าบูย่างไปฮอดแล้วพู ฝากติดตามแสบน้อยกับน้องน้ำหอมนี่เด้อจ้า แม่เสียบก็ คาหญ้า น้าเล็กก็ได้ช่วยถ่าย ป้าบู เสื้อหมวกกันน็อกไม่ต้องถอดเลย ย้านย่างตกคันแทนา แฟนคลับท่านเลยผ่านมากะ แวะได้เด้อจ้าเดือนน้าเล็กสิพามาเล่นนาป้าบัวมาชมบรรยากาศแบบลูกทุ่งลูกทุ่ง นี่ พบกันใหม่คลิปหน้าเด้อจ้า ย่างไปหาป้าบัวก่อน